สวัสดีทุกคนอยู่กับเกษตรกรเถื่อน นะมาอยู่กันที่สวนนะคะทุกคน น้ำที่รดนี้ก็จะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะทุกคน บางคนบอกว่าใช้น้ำประปานะคะ ผักไม่งามหรอก ไม่โตหรอกนะคะทุกคนนะคะ น้ำอะไรผักก็โตค่ะทุกคน ผักก็งามนะคะ ยิ่งเราทำเกษตรอินทรีย์นะคะ เรา ใช้น้ำประปานะคะ เราก็จะคุม สารเคมีได้นะคะทุกคนนะแต่ว่าถ้าเราใช้น้ำ คลองหรือน้ำในชลประทานหรือน้ำอะไรที่อยู่หน้าบ้านเราเนี่ยนะคะ บ้านพี่ปูอยู่สิงห์บุรีเนาะข้างหน้าบ้านมีคลองนะคะมีคลอง เขาเรียกว่าคลองสามแยกนะแต่ว่า พี่ปุ๊จะไม่ใช้ของน้ำคลองตรงนั้นมาลดน้ำผักนะคะก็จะใช้ น้ำใน น้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยค่ะทุกคน นะมาลดน้ำผักก็จะ เป็นแบบนี้ทุกวี่ทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะทุกคน นะคะ อยู่อย่างนี้นะคะก็ นี่ก็จะเป็น ปุ๋ยของเราค่ะทุกคน รดไป รดไปอย่างนี้นะคะก็จะประมาณเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะถ้าวันไหน น้ำประปาเบานะคะก็ ใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะ วันนี้ก็น้ำประปา ไหลแรงทุกคนนะคะ แล้วก็ลดไป หน้านี้เป็นหน้าแล้งนะคะก็ ลดแบบพรมๆพรมๆค่ะทุกวันทุกวัน เช้าเย็นค่ะทุกคน ผักก็จะ ผักผลไม้พืชผักเราก็จะได้ งามๆนะคะทุกคนก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดปลูกจากเขาเรียกอะไรอะ จุกอะค่ะ ก็จะได้ปีหนึ่งแล้วนะคะปีกับอีก จะปีแล้วค่ะจะปีใหม่เนี่ยน่าจะปีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่ได้กินเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะทุกคน นะก็เลี้ยงเขาไว้ค่ะเลี้ยงเขาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะกินเมื่อไหร่ดีก็ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเปล่านะคะทุกคน แล้วก็ทำไปค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผลไม้ที่เราชอบทานนะคะทุกคน เอ๊ะแปลกมากทำไมฝรั่งตรงนู้น เหมือนจะ เฉาๆนะคะ ไปดูใกล้ๆหน่อยสิ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ยังเข้าไม่ถึงโซนผักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้ของเรา รถเลี้ยงๆเขาไว้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน